วันนี้จะพาไปดูบอนสีในตู้นะคะ นี่ทศกัณฐ์ยังอยู่ อันนี้ อันนี้น่าจะนางไหม นางไหมแน่ๆ อันนี้ไก่ ไก่อะไรสักอย่างนี่แหละ อ๋อ ไก่ราชาวดี ยังอยู่ดีไหม ว้าว แตกใบออกแล้วนะคะ มีบางกระถางยังมีชื่อหลงเหลืออยู่ ไหนดูก่อน สีขาวๆนี่อะไร ชื่อติดใช่ไหม การ เมืองการเหรอ กาญจนบุรีเหรอ <laughs> กิรินีเทวี นางยังมีชีวิตอยู่ ใบยังไม่ออกสีนะคะ อันนี้อะไร อันนี้มีป้ายอยู่ มีนาคม อันนี้ชายชน ไม่ต้องดูป้ายจำได้ อันนี้จำได้ อันนี้อะไร ชินบัญชร มีอะไร สุรเสน นี่มีนาคม <laughs> มีนาคมยังมีชีวิตอยู่ เคยมีศรีสะเกษ ศรีสะเกษสูญพันธุ์ไปแล้วเหรอ วันศุกร์ สีขาวๆนี่วันศุกร์ โอ้ แสดงว่านี่ก็วันศุกร์สิ โอ้ไม่ใช่ กาญจนบุรี นี่อะไร ป้ายยาวๆ โอ้ย มุดอยู่ใต้ตู้ อ๋อ มีชื่อทั้งนั้นเลย ตอนนั้นหายากมาก ใหญ่ๆนี่น่าจะเพชรเจ็ดสี หรือเปล่า ฮะ เมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ดทำไมสีเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นเกาะเกร็ด เกาะ เกาะเกร็ดเนื้อเยื่อหรือเปล่า นี่แดงๆศรีสะเกษไหมเนาะ ดูอีกตู้หนึ่งนะคะ ยังมีไหม นี่ไง อันนี้อะไรว่าต้นใหญ่ๆ นี่อันนี้สวยๆ สวยๆ มีป้ายไหม ดูป้ายก่อน นะ ทาสบางแก้ว ว้า ทาสบางแก้วมีลูกมีหลานด้วย นี่ เยอะแยะเลย ทำไมสีไม่เข้ม